หลังการปฏิวัติครั้งที่สองล้มเหลว หยวนซื่อไขได้ใฝ่ฝันที่จะเป็นจักรพรรดิ โดยไม่ลังเลที่จะเสียสละอธิปไตยของชาติและผลประโยชน์ของชาติ และยอมรับเนื้อหาส่วนใหญ่ของ ยี่สิบเอ็ด ข้อเรียกร้องที่ประณามจีน การฟื้นฟูอำนาจของหยวนซื่อไขทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้รักชาติทั่วประเทศ ปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ชายเยลและคนอื่นๆ ได้ประกาศเอกราชในยูนนาน และสกัดกั้นกองทัพพิทักษ์ชาติจากการโจมตีทางเหนือ สงครามพิทักษ์ชาติปะทุขึ้น เหมือน มีดเยอะแยะเลย บ้าเอ่ย นี่มันอะไรกัน กองทัพเป่ย หยางที่น่ารังเกียจ ฉันกลัวจนตัวสั่น เรือลำนั้น โดนยิงจริงๆด้วย ฉันเห็นพวกที่ชอบเอาของไป ดูนี่สิ โอ้ อย่าเข้ามาในรถฉัน เพื่อนร่วมทีมล้มแล้ว คุณช่วยให้ฉันได้น้อยลงหน่อย อย่าตื่นเต้นไปนะเพื่อน แย่แล้วทำไมทุกคนถึงล้มลงหมดเลย แย่แล้ว อย่างนั้นนะ ยังไม่ได้กินข้าว เหมือนจะเข้ามาแล้ว มันติดอยู่บนตัว หัวใจของฉันดีเกินไป เขาถูกระเบิดตายที่นั่น